ขอต้อนรับคณะกรรมการและผู้มีเกียรติทุกท่าน สู่โรงเรียนเบญจมิตรวิทยา โรงเรียนดีใกล้บ้าน โรงเรียนดีมีคุณภาพของชุมชนด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนเบญจมิตรวิทยา จัดการเรียนการสอนสนองนโยบายพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ โดยใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และหลักสูตรสถานศึกษา ปัจจุบันมีนายวราวุธ สร้อยพิมาย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นายวราวุธ สร้อยพิมาย เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ มีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาอย่างกว้างไกล มีความละเอียดรอบคอบ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีความรอบรู้ในงาน และระเบียบวิธีปฏิบัติของทางราชการ ปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลัง เต็มความสามารถ จนได้รับความไว้วางใจ ได้รับมอบหมายหน้าที่ในตำแหน่ง ตามคำสั่งในระดับต่างๆ นายวราวุธ สร้อยพิมาย ได้ร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการบริหารโรงเรียน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ในการร่วมดำเนินการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และการดำเนินกิจการของสถานศึกษา โดยเน้นการกระจายอำนาจ และการมีส่วนร่วม เพื่อให้ได้คุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ส่งผลให้การดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ สถานศึกษาเจริญก้าวหน้า พัฒนาสู่มาตรฐานสากล ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพ โดยเห็นจากการดำเนินการด้านต่างๆ ดังนี้ 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำวิชาการ มีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่มีสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนานำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด นิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง 2. ด้านการบริหารการจัดการศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี บริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน และพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมการบริหาร เพื่อพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระการบริหาร มีการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหาร การเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย มีการจัดระบบให้บริหารสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตาม ประเมินผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา การพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา เบญจมิตรโมเดล ภายใต้ระบบคุณภาพ PDCA ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์การบริหารจัดการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษาของโรงเรียนเบญจมิตรวิทยา สร้างนวัตกรรมการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา รูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เบญจมิตรโมเดล ภายใต้ระบบคุณภาพ PDCA ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนเบญจมิตรวิทยา ทดลองใช้นวัตกรรมการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา เบญจมิตรโมเดล ระบบคุณภาพ PDCA ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของโรงเรียนเบญจมิตรวิทยา ประเมินผลที่ได้จากการใช้นวัตกรรมการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา เบญจมิตรโมเดล ภายใต้ระบบคุณภาพ PDCA ของโรงเรียนเบญจมิตรวิทยา ผลลัพธ์การพัฒนา ครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียนและชุมชน มีส่วนร่วมในการบริหารสถานศึกษาในระดับมากขึ้นไป ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์สูงขึ้น70%โรงเรียนเบญจมิตรวิทยา มีรูปแบบการบริหารสถานศึกษาที่ดี คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน มีส่วนร่วมในการบริหารสถานศึกษา ผู้เรียนมีคุณภาพ ผู้ปกครองไว้วางใจในการบริหารสถานศึกษา ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนที่โรงเรียนเบญจมิตรวิทยาเพิ่มมากขึ้น จากการบริหารงานของนายวราวุธ สร้อยพิมาย ที่มุ่งพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีความมุ่งหวังที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ เทียบเคียงมาตรฐานสากล พัฒนาระบบการบริหารจัดการโรงเรียนด้วยระบบคุณภาพ เพื่อให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่ยั่งยืน บริหารโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนแห่งความสุข ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพของครูและนักเรียน ให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติในระดับต่างๆ ประสบความสำเร็จในการจัดการศึกษาตามนโยบายของรัฐบาล เป็นสถาบันที่มีความพร้อมในการสร้างเยาวชน ให้มีศักยภาพการเป็นพลโลกที่เป็นคนเก่ง คนดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ในสังคม ซึ่งเป็นกำลังสำคัญที่มีคุณภาพในการพัฒนาท้องถิ่น ชุมชน สังคม และประเทศชาติ ให้เกิดความวัฒนาถาวรตลอดไป